ผมชอบพูดเสมอนะ เวลาคุณไปที่สวยๆอะ ไปที่ที่มันอลังการ ไปที่ที่คุณรู้สึกดี ที่คุณรู้สึกชอบ ไปสวิตเซอร์แลนด์ ไปนิวซีแลนด์ หรืออะไรก็ตามอะ คุณเคยเห็นภาพพวกนี้ก็ตาม เคยดูหนังก็ตาม แล้วคุณบอก โห เหมือนอยู่ในความฝันเลยอะ ถ้าผมบอกว่า คุณสามารถใช้คำว่า โห เหมือนอยู่ในความฝันเนี่ย ในชีวิตทุกๆครั้งที่คุณลืมตาตื่นได้ มันจะดีแค่ไหน โดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะ เพราะคุณเป็นพลังงานที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย การที่คุณจะเลือกนะ การที่จะไม่มีสติสัมปชัญญะ มันจะง่ายกว่า เช่น เอ่อ คุณเรียนอย่างเงี้ย คุณนั่งดูผมอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีอะไรบางอย่างหยุดคุณ ให้คุณคิดเชื่อมโยงกับบุคคลในอดีต ใช่ไหม มีปัญหาในเหตุการณ์นะ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไร มีอารมณ์กับร่างกายนะ หรือสมองคุณจะโหยหาการเชื่อมโยงที่คุณคุ้นเคย เช่น ณ เวลาเนี้ยดูผมบางคนดูได้ไม่นานนะ ต้องปิด แล้วเลื่อนดูฟีด Facebook ใครเคยเป็นบ้าง เลื่อนดูฟีด Facebook โดยที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเลยต้องเลื่อนดูฟีด Facebook TikTok ดูฟีดใน YouTube ว่ามีอะไรบ้าง ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนั่นแหละ นั่นแหละ คือการที่เราไม่มีสติ เพราะเราไม่รู้ว่าจะทำอะไร เราปล่อยให้มันไหลไป เราเลยไม่สามารถควบคุมนะ นี่คือสิ่งที่คุณทำ เพราะคุณคุ้นเคย มันจะเหนื่อย มันจะเหี่ยวเฉา มันจะตายนะ มันจะรู้สึกไม่มีชีวิตชีวา แล้วฮอร์โมนของคุณนะ มันจะเปลี่ยนแปลง คนส่วนใหญ่ไม่สามารถรับมือได้ ก็จะกลายเป็นอะไร ซึมเศร้านะ เล่นโทรศัพท์หมดคืนเลยนะ นอนก็ไม่หลับ แต่ก็ถูฟีดอยู่นะ ดูคนที่เขาให้ประโยชน์ก็ดูนะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไร เพราะว่ายังใช้วิธีแบบเดิมๆ ทำที่เราติดเป็นนิสัยนะ เพราะพวกนี้เป็นอัตโนมัติ คุณเคยไหมล่ะ ผมเองเนี่ยยอมรับว่าบางครั้งก็เคยนะ อยู่ดีๆหลุด หลุดหมายความว่าหลุดการมีสติ อยู่ดีๆไม่รู้จะทำหรือว่าจะดูอะไร โดยที่ไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องดู พอดูเลื่อนฟีด Facebook เจอดาราคนนั้น หนังเรื่องนี้ โอ้อยากดู หนังเรื่องนี้ขึ้นมาทันที อยากเจอขึ้นมาทันทีดาราคนนี้ เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนไม่ดี เจอดราม่า เอาแล้วคราวนี้ มันคุ้นเคย มันง่ายมาก มันชิลๆ มันสบายๆ แต่ทั้งหมดเนี้ย มันทำให้คุณอยู่โหมดเอาชีวิตรอด แล้วคุณก็บอกว่าต่อไปนี้ฉันจะใช้จ่ายอย่างประหยัด เฮ้ย คุณยังไม่ได้กำหนดเลย ว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง คุณยังไม่ได้เริ่มทำเลยด้วยซ้ำ มาถึงคุณจะประหยัดก่อนเลยเหรอ ผมถามแค่นั้นนะ ถ้าคุณมีเงินเยอะมากเลย แต่คุณไม่เคยเห็นมันมาก่อน จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัทสมมุตินะ หรือคุณคือลูกมหาเศรษฐี แต่คุณไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคุณก็ประหยัดอย่างนั้นนะ แล้วเราจะทำยังไงถึงเราจะรู้ได้ เราก็ต้องค่อยๆค้นหา เพราะเรามีกันทุกคน ตอนนี้แหละสำคัญละ คุณรู้ไหมว่าโหมดเอาตัวรอดมันทำให้คุณเป็นมะเร็ง เป็นโรคซึมเศร้าหน้าแก่นะ เป็นอะไรก็ตามที่เป็นโรคอะนะ เพราะฮอร์โมนคุณมันจะเปลี่ยน คุณทำแบบเดิมๆซ้ำๆห่อเหี่ยว แล้วก็มีอารมณ์เดิมๆนะ วิธีแก้ปัญหาของคนทั่วไปเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าจะทำยังไงนะ เขาอาจจะลุกขึ้นปัดไล่หนีเล่นโทรศัพท์ดูทีวีดูคลิปตลกหมาแมวหรือทำอะไรเนี่ยเพื่อตอบสนองหรือเพื่อเบี่ยงเบี่ยงเบนความสนใจ เช่นตอนนี้กำลังเครียดกับที่ทำงานเลย อื้อหือกำหมัดแน่นหัวหน้าทำไมมันงี่เง่า เพื่อนร่วมงานทำไมมันไม่ช่วยฉัน หรือว่ามันทำไมเห็นแก่ตัว กลับบ้านมาขอชิลๆดู Netflix ซะหน่อยนะ โอ้ยวันนี้นะ เป็นอย่างนั้นไป กลับบ้านมาขอไถ TikTok ก่อนดู โอ้โหเนี่ยเต้นนะ โอ้โหดูอะไรก็ตาม นี่คือการแก้ปัญหาของเราที่เราคิดว่ามันถูกต้อง คือแก้เครียด คลายเครียดนะ มันจะแก้เครียดคลายเครียดได้แค่ชั่วคราว เมื่อคุณวางโทรศัพท์ลง วางสิ่งที่คุณกำลังดู หรือคุณคิดว่ามันกำลังแก้เครียด ไอ้สิ่งที่มันเครียดอ่ะ มันถมเป็นกองขยะ เป็นสิ่งปฏิกูลอยู่เต็มตัวคุณไปหมด เราต้องล้างมันออก โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะ เรื่องพวกนี้ เมื่อเวลาผ่านไป เราจะพึ่งพาโลกภายนอกมากขึ้นนะ เราจะรู้สึกว่าโลกภายนอกเนี่ยทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เพื่อนทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เพราะงานทำให้ฉันปวดหลัง เพราะเอ่องานทำให้ฉันป่วย เพราะเพื่อนร่วมงานฉันเลยเครียด ฉันเลยเป็นไมเกรน ฉันเลยหน้าแก่ เรารู้สึกว่าโลกภายนอกกำลังเล่นงานเราอยู่ เรากำลังเป็นผู้รับเคราะห์ เรารู้สึกว่าเพราะมันมีสงคราม เรารู้สึกว่าเพราะรัฐบาล เรารู้สึกทุกอย่าง รู้สึกว่าคนนั้นคนนี้ไปหมดเลยนะ เราจะพึ่งพาแต่โลกภายนอก แล้วเราก็จะเอาโลกภายนอกเนี่ยแล้วคิดว่ามันจะเปลี่ยนโลกภายใน บางคนไปหาหมอจิตวิทยาคิดว่าจะเปลี่ยนโลกภายในตัวเองได้บางคนไปพึ่งโลกภายนอกต่างๆนานาดูคลิปพัฒนาตัวเองนะตั้งใจเล่นฟิตเนสตื่นเช้าก็ทำได้แต่ลึกๆแล้ว มันมีอะไรที่ฝังเข้าไปใน ดี เอ็น เอ คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว วิธีแก้มันมีวิธีเดียวคือเข้าไปในโลกภายในและเอาโลกภายในมาใช้งานกับโลกภายนอก ตอนนี้เราทุกคนเอาโลกภายนอกมาใช้งานกับโลกภายในเช่นตอนนี้ฉันมีเงินในบัญชีอยู่ เจ็ดหลักอ่า ฉันยังรู้สึกว่ารวยนะ พอมันลดเหลือหกหลักห้าหลักสี่หลักรู้สึกว่าจนเลย เพราะตัวแปรคือตัวเลขข้างนอกหรือเงินในบัญชีที่มันอยู่ข้างนอก นะ หรือบางคนนะ ไปเที่ยว ไม่ได้หิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมรู้สึกว่าไม่รวยขึ้นมาทันที อ้าว พึ่งโลกภายนอก จริงไหม อืมรู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาทันที รู้สึกประหม่า นะ เมื่อคุณลดระดับนะอารมณ์ หรือความรู้สึกพวกนี้ที่เป็นขยะได้ แต่ไม่ง่ายนะ ผมบอกทฤษฎีให้เฉยๆอารมณ์โกรธเกลียดเครียดไม่ชอบ นะรวมถึงเอ่อเศร้าแป้วแค้นแอบด่าในใจ นะ เมื่อคุณสามารถลดระดับไอ้สิ่งพวกนี้ได้จริงๆเนี่ย คุณจะเลิกสนใจปัญหาในชีวิตคุณ ไม่สนใจแล้วเว้ยปัญหาต่างๆในชีวิตฉันนะฉันไม่ยุ่ง จะมีปัญหาเหรอไม่สนใจ อันนี้บางคนอาจจะบอกว่าโหนี่เขาเรียกว่าไม่รับผิดชอบหรือเปล่าฟังก่อนฟังก่อนนะ เมื่อคุณเลิกสนใจปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้บางคนมีหนี้สิน นะ บางคนอกหัก บางคนครอบครัวมีปัญหาบางคนพี่น้องไม่รักกันบางคน เอ่ออยากได้รถใหม่อยากได้บ้านใหม่อยากได้นู่นได้นี่เมื่อคุณเลิกสนใจปัญหาต่างๆตรงนี้น่ะ คุณจะเปลี่ยนให้ความ หลงไหล อยู่แค่ปัจจุบัน